รถใครนะ รถสาวป๊าดเจ้ากุยผม โอ้รถผู้สาวนะครับสกูปปี้คลับนะครับ อันนี้จะทำอะไรนี่
กระจกมันหลวม
กระจกมันหลวมโอ้คิดว่าถอดกระจกออก แหม นี่ไม่ธรรมดานะครับเจ้ากุยเรา รถสาวนะครับนี่ ให้เปิดหมวกดูหน่อยดิแวบนี่ ไอปอนไปไหน
ตอนอยู่
โอ้โห รถสาว คือจะทรหดเหมือนกันเนาะ
อื่นล้มเนาะ
อื่นล้มที่ไหน
ไม่รู้
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ถ้าหมุนเข้ามันจะเป็นออกเราต้องหมุนออกไอ้หนูมันจะเข้าปั๊บ อ้าวทีนี้ล็อก
เดี๋ยวเอาให้มันเท่ากันก่อน
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกให้มันเท่ากันให้มันไปหน้าใช่ไหมนี่อ้าวล็อก จับข้างล่างด้วย อันนี้ไม่ใช่อันนี้กุ้ยล็อกไปทางนั่นแหละ จับนี้ อันนี้ล็อกนี้ อันนี้กุ้ยบีบไปฝั่งนี้ นั่นแหละ ของแท้ของแท้เอาไหนทำไมมันยังหลวมอ่ะ ให้นั่นเลย นั่นเลยทีนี้คลาย จับอันนี้ก่อนกุ้ย ไม่ใช่มาฝั่งนี้ อันนี้ดันไปนู่นอันนี้ดันมานี่ ถูกต้องถูกต้อง อย่างนี้ก็ได้อ้าวมา ขันเข้าเป็นออกออกเป็นเข้าเด้อ ล็อกเลย โอเค ไม่ธรรมดานะครับนานๆมาทีนะครับนี่
ไปละ
มีทรงมีสาวนะครับตอนนี้ ใส่หมวกกันน็อกอย่างนั้นแหละปลอดภัย